สวัสดีกับหอมหัวใหญ่เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ปีนี้หอมเก๋หัวไม่ใหญ่เลยนะคะ หัวเล็กนิดเดียวเองอะเนี่ย ใส่ปุ๋ยไปสองรอบ นี่ค่ะ แต่ว่าหัวเล็กๆ มีหัวใหญ่หน่อยก็ตรงเนี้ย อันนี้ถุงนี้เอาให้ปู่ หอมหัวใหญ่กี่แปลงอะ สองแปลง เก็บได้ประมาณ 30 โลนะคะ อันนี้ 20 กว่าโลนะคะ เพราะว่ายังเหลืออีกแปลงหนึ่งยังไม่เก็บ แล้วก็เอาอยู่ในครัวอีกถุงหนึ่ง 30 กว่ากิโลสำหรับหอมหัวใหญ่ แต่ว่ากระเทียมเก๋สามร่องได้ 60 กว่าโลนะคะ กระเทียมได้เยอะมาก เพราะว่ากระเทียมต้นใหญ่อะ กระเทียมอ้วน แล้วก็ปลูก เก๋ปลูกถี่นิดนึงนะ ถ้าปลูกห่างกว่านี้มันจะได้หัวใหญ่กว่านี้อีก แต่เก๋พอดีเก๋ปลูกถี่นะคะ เพราะกันไม่ให้หญ้ามันเกิด แต่มันก็ยังเกิดอยู่ดีนั่นแหละ ได้กระเทียม ปีนี้ได้กระเทียม 60 กว่าโล แล้วก็ได้หอมอีก 30 กว่าโลนะคะ เดี๋ยวจะกระเทียมเอาแบ่งเก็บไว้สัก 20 โลไว้เป็นพันธุ์สำหรับปีหน้า แล้วก็หอมหัวใหญ่ อันนี้ต้องกิน อันนี้ให้ปู่ แล้วก็อันนี้กินเองนะคะ กินเองแล้วก็มีเอาไปขายบ้าง หลอมแหลมนิดๆหน่อยๆนะคะ ประมาณนั้น มาสั้นๆจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มาอวดหอมกับกระเทียม กระเทียมบ่ได้เอามา กระเทียมอยู่เทิงบ้านเก็บไปเบิดแล้ว <laughs> ขี้คร้านขนลงมา <laughs> ขี้คร้านขนลงมาให้เบิ่ง แต่หัวใหญ่อยู่เด้อจ้ะกระเทียมเก๋ ว่าสิบ่เอามาให้เบิ่งก็มันก็จั่งใสจั่งใสอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้จ้ะ อันนี้เก๋ปอกผิวมันออกนิดหน่อยแล้วนะคะ อันนี้สวยๆขาวๆ อันนี้เก๋เอาไว้ขาย ใส่ ถ้าหัวใหญ่เก๋ก็ใส่สามหัว ถ้าหัวเล็กเก๋ก็ใส่ห้าหัว 100 เยนนะคะ ไปขายถุงละ 100 เยน กระเทียมที่จะเอาไว้ขายมี 10 กว่าโล ส่วนกระเทียมเอาไว้กินเองก็ประมาณ 20 กว่าโล พร้อมทั้งเอาไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ของปีหน้าด้วยนะ ปีหน้าจะปลูกเยอะกว่านี้ ปีนี้ปลูกสามร่องได้ 60 โล ปีหน้าจะเอาสักห้าร่องนะคะ เพิ่มมาใหม่อีกสักสองร่อง เพราะว่าช่วงหน้าหนาวมันก็ไม่ได้ปลูกอะไรนะ ปลูกกระเทียมทิ้งเอาไว้แล้วก็ค่อยเก็บเกี่ยวอะไรแบบเนี้ย ปีหน้า ปีหน้า แล้วก็มันฝรั่ง มันฝรั่งโกยสนุกมาก ปีนี้ปีที่สองสำหรับปลูกมันฝรั่ง ปีแรกปลูกผิด แทบไม่ได้ผลผลิตเลยนะ แต่ปีนี้ได้ผลผลิตอยู่ ได้ผลผลิตสำหรับมันฝรั่ง แต่ว่ายังไม่ดี ปีหน้าน่าจะดีขึ้น ปีที่สาม ไปแล้วจ้ะ มาสั้นๆ จะมาอวดหอมกระเทียม พี่หน่อยจ๋า งามบ่ <laughs> พี่แหม่มคะ กระเทียมเก๋ได้ สวยไหม สวยไหม 60 กว่าโลนะ ปีหน้าจะเอาให้ได้ 100 กว่าโลนะ ปลูกห้าร่อง ต้องได้ 100 กว่าโลแน่เลย <laughs> สนุกค่ะ เก๋คนอวดผักไปแล้วนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง แล้วพ้อกันใหม่ค่ะ ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงกันสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ